ทุกคนครับ นี่คือน้ำพริกสูตรลับจากเมืองแพร่ กินคู่กับไข่เจียวนะ อื้อหือ อร่อยเผ็ด หอมกลมกล่อมครับ ถึงเครื่องแบบล้านนาแท้ๆ นี่แหละน้ำพริกน้ำย้อยอีสเต๊อะ สูตรต้นตำรับจากเมืองแพร่ กรอบเผ็ดกำลังดี หอมเครื่องเทศ เคี้ยวแล้วเจอกระเทียมหอมแดงแน่นๆ กินกับข้าวสวยไข่เจียวนี่คือฟิน แบบซองออกใหม่พกง่ายฉีกแล้วกินได้เลย กินไม่หมดก็เก็บได้แค่รูดซิปล็อก จะรีบแค่ไหนก็มีมื้ออร่อย ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะแยะ เหมาะกับพกไปทำงานหรือไปเที่ยวก็ได้ ซองเดียวจบคือครบความอร่อย ส่วนใครอยู่บ้านบ่อยแนะนำแบบกระปุกอร่อยคุ้มได้เยอะกินได้ทั้งบ้าน มี 5 รสให้เลือกต้นตำรับหอมถึงใจ คางกุ้งกรอบเพลินไก่กรอบแซ่บหนังปลาแซลมอนนัวๆ ต้มยำปลาสลิดเผ็ดสุดขายดีที่สุด แล้วเขายังใช้น้ำมันรำข้าวดีๆ ทำแบบพิถีพิถันทุกขั้นตอน อีสเต๊อะน้ำพริกน้ำย้อยสูตรเมืองแพร่ ตำรับแท้จากล้านนา กินกับอะไรก็อร่อย แบบซองอร่อยง่ายพกพาสะดวก แบบกระปุกอร่อยคุ้มได้เยอะ อยากลองแล้วใช่ไหม กดตะกร้านี้ได้เลย หรือหาได้ที่อีสเต๊อะช็อป แล้วจะรู้ว่าน้ำพริกดีๆ เปลี่ยนมื้อธรรมดาให้อร่อยจนวางช้อนไม่ลง